มันป่าบ่นั่นปลาป่าครับป่านี่เบิ่งบ่ผิดก็มันสิมันป่าคักๆแล้วนี่ ปลาหามาพุละหาพุละหาบเดี๋ยวมุเจ้าตึกสะดุ้งบ่ ตึกมาแต่เช้าเพิ่นบ่นี่ครับนี่ สองโมงเช้าเนี่ย ว้าพี่น้องเดี๋ยวครับ เห็นบ่ครับเดี๋ยว มาสองโมงเช้าครับตอนนี้ประมาณสี่โมงนะครับ หาสี่โมงกว่านะครับ สี่หรือหาครับไปแล้วครับพุ่นมุเจ้าจะป่าไปไปซื้อบ่ ลงมาตึกอีกบ่ อันอันถือว่าแม่ถือว่าป่าเนี่ยนี่ก็แม่นบ่แม่เนี่ย ถือปลาละสี่ละหาตัวบ่ โน่นนี่บ่ อู้เดี๋ยวเจ้าออกกล้องเดี๋ยวเจ้าเป็นดาราเด้อ นะครับบรรยากาศครับพี่น้องเอ้ยการทำมาหาอยู่หากินบรรยากาศครับเขาเพิ่นก็ใกล้เด็กเกี่ยวแล้วได้พี่น้องนะครับ นะครับ พูดนะครับ ป๊าดเดี๋ยวครับเดี๋ยวป่าเขาเจ้ามาได้หลายแท้ มาตั้งแต่สองโมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็ครับผมกราบสวัสดีครับพี่น้องนะครับผมที่กำลังติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮาอยู่สู่ขู่สู่คนครับพี่น้องนะครับ พบพอผมกับบ่าวอาทิตย์ครับพี่น้องนะครับ อ่าพาพี่น้องมาเบิ่งการยกยอยกสะดุ้งครับพี่น้องนะครับพี่ละอยู่ทางส่วนสาสขันโดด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 นะครับ อำเภอสาสขันครับนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับอ่ามื้อนี้พาพี่น้องมา เบิ่งอีแม่หยังก็แม่นี่แม่ แม่หยังก็ซื้อแม่ แม่ไอ แม่หยังก็แม่ แม่แม่หยังก็ แม่นงครับนี่ครับแม่นงนะครับ ฮะมารุ่นกับแม่นงนะครับนี่นะครับเพิ่นก็ถือดีอยู่ตามที่ผมเลี้ยวเบิ่งนะครับ อืม อ่าก็บาทละสองละสามนะครับบาทละ บาทละตัวสองตัวอยู่ครับถือทุกบาทอยู่ครับนี่นะครับ อืมมันหักตัวงามนะแม่เนาะปลาตัวงามนี่ครับพี่น้องนี่ อยู่ทางไอ้เคลื่อนอย่างมันว่าเป็นตัวแบบนี้ปลานะครับเบิ่งปลาโดดพี่น้องโดดโดดโดด อุ้ยตัวงามครับปลานี่ครับ สามตัวปิ้งอิ่มแล้วนะพี่น้องนี่เออ ครับปิ้งขึ้นดีๆครับ เกี่ยวตำบักฮุงพี่น้องเอ้ยเนาะครับบอกมา ใกล้สิเที่ยงแล้วล่ะพี่น้องนะ
เป็นโรคอยู่ว่าซั่น
นะขึ้นกันไปพี่น้องครับมันแดดก็ออกแล้วละทั้งแดดทั้งครึ้มนะครับผม อ่ากับแม่น้องครับนี่ บรรยากาศยกย่อยกสะดุ้งครับป่าน้ำแดงครับหัวแรกครับพี่น้องอยู่
นั่นนั่น
บ้านดงไร่ครับพี่น้องนะครับ บ้านม่วงนะครับ โตปลาก็โตงามงามพี่น้องอีนะครับนี่ ปิ้งจักสามสี่ตัวนี่โอ้ยตำหงขึ้นอีกนี่ อุ้ยคักพี่น้องเอ้ย
นั่นอยากได้น้ำมันอยู่เด้อตัวงามงาม
อ่า อืม กัด
ใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่
ฮะ พุ่นไปยาวๆด้วยพี่น้องเด้อนะครับบรรยากาศกสิมีฟังพุ่นกสิมี สองสะดุ้งนะครับสะดุ้งหนึ่งพุ่นอยู่พุ่นสะดุ้งหนึ่งกับอยู่พุ่นนะครับ แหอยู่ข้างล่างบ่แม่อยู่แต่ใต้ไปเลยเนาะ โอ้ไปเอามองหัวมองปลาสิขึ้นจะเคลื่อนแล้วตัวนี้แห ช่วงกอไผ่ก็สิบ่ถึงอยู่ว่าปลาเนาะครับปลาแห โดดพี่น้องโดดนะครับตัวงามงามบ่ครับเบิ่งปลานะครับพี่น้องนะครับตัวปลาขาว มีแต่ตัวงามๆครับ
ซูมตัวใกล้ๆ
ก็ นี่ครับพี่น้องปลาขาวพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับเบิ่งตัวปลาดูครับนี่ นี่นะครับทั้งทั้งถึงบ่แม่เนี่ย อืม ปลาถ้าตัวถึงหลายติ มันก็จะขึ้นมันก็จะถือดีอยู่นะครับป่าหมดแรงยังหมดแรงเนี่ย นั่นนี่พี่น้องกันดี อืมครับผมนี่ครับ ได้เก็บทุกบาทอยู่ครับพี่น้องนะครับอ่ะ นี่ครับการยกย่อยกถุงหาอยู่หากินครับปลาน้ำแดงครับ เหมือนนี่อยู่สะพานขาดได้พี่น้องเด้อนะครับพิกัดนะครับผมอ่าบ้านดงไร่นะครับผม อ่าอำเภอสหสคัญจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับ เอาเดี๋ยวกะสิให้พี่น้องได้เบิ่งกันไปเรื่อยๆได้พี่น้องเด้อนะครับ ให้เบิ่งแม่แม่น้องแม่ยกน้อยยกสะดุ้งครับ ช่วงคึมๆมันถึกดีได้แม่ โดดโดดโดดวะ ปึ๊บนั่นเด้ถึกอยู่แม่ เบ้าที่ ปลาขาวยังขึ้นนั่น อีแป้งบ่ ปลาขาวอีแป้งติดตาสะดุ้งบ่เก็บเลยพี่น้อง เอาปลาขาวเนี่ยมันตั้งตัวนั่นเนาะตัวงามเนาะ ครับ ข้างข้างเทิงก็สิบ่ถืออยู่ว่าผมเลี้ยวไปถือดีอยู่เด้ เนาะถือบ่ได้ตัวสองตัวอยู่ถือเรื่อยๆอยู่ มันสิเที่ยงนะครับห้าโมงครับผม อีกจักหน่อยบ่ายๆก็สิบ่ถือดีบ่ ช่วงบ่ายปลาก็สิแล่นเนาะ บู๊เดี๋ยวพวกหลายคนอยู่เป็นห้าหกเจ็ดคนเป็นสิบอ่ะอู้ทั้งหมดโดดแล้วครับเนี่ยถ้าแม่มันกระโดดขึ้นกันครับโดดอยู่โดดออกแม่ นี่กระโดดกันพี่น้อง อู้ยโดดออกแล้ว เหลือแต่ตัวแม่ อู้นี่ครับพี่น้องเอานี่ครับผมให้เบิ่งใกล้ๆครับนี่ครับตัวปลาครับตัวงามงามครับนี่ครับ ตัวปลาขาวครับพี่น้อง อ่าเอานี่ครับ เอาแม่นงสู้ๆแม่นงสู้ๆนะครับ เอฟ ซี ไปแม่นงสู้ๆ ครับผมก็พอได้ พอได้ พอได้เก็บอยู่ดอกพี่น้องนะครับตอนนี้นะครับ อ่ะ ครับผม เชิบ ฮึบ เป็นยังไงครับโดดบ่ ปูนครับพี่น้องบาทละสาม บาทละสามตัวก็ไม่ต้องตัวงามๆนะครับตัวปลานะครับถ้ารุ่นนี้แหละครับนี่ ตัวงามไม่ดีครับตัวปลาครับ ปลาเคลื่อน ทางบ้านดงไร่พี่ครับพี่น้องนะครับมีแต่ตัวงามๆครับ นี่ครับผมนี่ ส่วนทางเคลื่อนยางกันถือดีขึ้นกันเลยพี่น้องแต่ว่าตัวปลามันจะเป็นตัวน้อยๆก็นี่นะครับ หมายว่า ตัวยุพุ่นสี่ตัวก็ที่ซอที่นี่สองตัว ห้าตัวยุพุ่นห้าตัวจึงจะทอสองตัวอยู่นี่นะครับ ปลา เคลื่อนฝั่งนี้มันจะเป็นตัวใหญ่ๆครับผมตัวงามครับ โลนึงก็จะได้พอจักตัวได้ผมว่ามันตัวงามตัวใหญ่ โดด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  อุ้ยผมครับพี่น้องนี่ครับจังหวะมันมาครับนี่ครับ เป็นจังซี่เลยพี่น้องพอได้เก็บอยู่ครับผมเอานี่ครับ เบาแห้งกับบ่ได้แล้วพี่น้องเออ เนี่ยเดี๋ยวเขาเจ้าจียกสะดุ้ง <laughs> พี่หมด นี่ครับตัวปลาครับพี่น้องตัวงามพอนะครับผม เงาเลยครับพี่น้องนี่ไอ้ห่วยนี่นะครับผม ว่าเอื้อตะบอลที่ตึกนะครับพุ่นจากพุ่นมาพุ่นพี่น้อง ฟังพุ่นตึกมาได้มัดเลยครับนี่นะครับ นี่ครับผม นี่ครับผม น้ำอะไรเรียนเขาเจ้ามาลายว่าสันว่า อุ้ยปลาขยันมันขึ้นตัวนี้บ่หมดดอกพี่น้องนะครับอืมยังได้ก็เอาบ่หมดพี่แต่ว่าบ่มีปัญญาเอาเมียนั่นแหละตอนนี้ครับ บัดได้มันได้แล้วบัดแบกเมียนี่ตีบัดแบกขึ้นเนี่ยพี่น้องเอ้ยมันคิดยากอยู่ดิ อืม กับบาดสิขั้วบัดนี้พี่น้องโอ้ยหมดมือหมดคืน อืม อุ้ยแค่ชักผ่าเลยติแม่ ปาดอาสันเลยติแม่ เอาขั้วเกียรติเนี่ยมันบ่โดดโดดพี่น้องโดดอยู่บ่ ปึ๊บปูเป็นสูตรเลยบ่แม่นบ่แม่อาสันเลยบ่ หานี่ครับผม โอ้แม่มันขาวบ่คือบ่อยู่ซื่อเขาจะได้ยินแต่เขาเจ้าว่าแม่นบ่ เครื่องซักผ้าปั่นเลยปั่นเล่นบ่ แต่ว่ามันก็เวลาเขาใส่น้ำยานั่นมันก็บ่ขาวดอกเนาะแม่นบ่ เออ แม่นอยู่แม่แม่นอยู่
เอาแล้วมันสิเอาขี้ออกได้ไง
เอาเขาคั่วเกล็ดซื่อๆแม่บัดนี้เขาต้องมาแพ้ขี้มันบ่แม่ อืม คล้ายๆว่าเขาบ่ต้องคั่วเกล็ดยากครับพี่น้องเขาเจ้าว่าเครื่องซักผ้าปั่นเลยนะครับ ครับมันมันมันพอได้เก็บอยู่ครับ
แต่มันอยู่เด้เนาะ
อืม ถึกซ้ำนี่โอ้ยผมมันยกมันบ่ได้จังซี่จักเที่ย
เพิ่นได้ดูนะก็ได้ มันมันโตอ้วนดี
ฟังเพิ่นก็ถึกอยู่พี่น้องหันว่างดก็ได้ครับปลานะครับ ปลาบ่งดเด้อครับนี่ปลายังได้อยู่มาแล้วครับนี่กระโดดอยู่นี่ครับ นี่กระโดดอยู่ครับนี่ เอาบาทละสี่ละห้าอยู่ครับบาทละสามละสี่อยู่นะครับ
โอ้เข้าไป
อ่ะ เอานี่ครับผมกะ รุ่นกันไปครับกับแม่นงครับ นี่ครับตัวงามงามตัวปลาครับนี่ อุ้ยปิ้งกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยว่ามันสิคักอยู่แล้วนะครับ ครับบ่ยากแม่บ่ยากบ่ยากแม่
กินข้าวไปนี่ แม่กินข้าวเที่ยงมาไป
โอ้ครับผม เอาสู้ๆอีแม่สู้ๆนะครับผม
ได้ปลาแล้วมันบ่หิวแล้วโอ้
เออ อู้โดดแล้วทั้งคุณโดดแล้ว น้ำรุ่นแม่นุ่งครับนี่ครับ โดดโดด
อ้าวตัวใหญ่ออก
อู้ตัวใหญ่ออกพี่น้อง เหลือตัวจักตัวปะ
เหลืออยู่
มาได้สามตัวสี่สี่กับแต่มันอยู่ได้พี่น้องนะครับนี่นะครับถือว่าพอได้เก็บนะครับเนาะนะครับ ครับว่ามันป่างดกับว่าแม่นนะแม่ มันจะถืออยู่ในป่าผมมาขันฝนซีลินลงมาจังหน่อยนี่เนาะ โอ้ดินลงมาเห็นนะกับใคร
นี่นะมันแดดนะมันกระถือ
เอากันถือจังสิอยู่ผมก็สิอยู่นี่อยู่ดนอยู่ดอกแม่ผลมันถือพอได้พอได้เก็บอยู่จังสิอยู่เนาะครับเนาะ เป็นปลาน้ำแดงนี่พี่น้องเด้อนะครับปลาน้ำแดงหัวแรกครับพี่น้องนะครับฝนตก แม่หัวแรกคือหัวสองอยู่นี่ หัวแรกอยู่เนาะ แล้วปีกายนี่ปลานี้มันหัวสองแล้วเนาะ นะครับปีนี้มันฝนมาหลายอยู่ครับพี่น้อง เออ อืมเพิ่นก็จะให้คนได้อยู่ได้กินอยู่เนาะถือว่าก็ยังก็ยัง ให้ว่าฝนก็ตกลงมาอยู่นะครับปลาก็อยากอยากขึ้นเพราะตายแล้วปลาเลยนี่นะครับเหลือกันที่ปลาทาฝนนั่นนะพี่น้อง อันฝนมานี่ก็สิโอ้ยผมว่ามัน ตกแห้งๆคักๆจักมือให้ผมเนี่ยผมสิแล่นมาพี่รถ มันตกแห้งมาแม่วงสองสามมื้อว่าหั่น บ่ปานบ่ปานใดเนาะ มันตกเรือลิ้นๆแล้วก็ตกแต่มันตกดนช่วงว่าหั่นมันสองสามมื้อมันตกหมดมื้อมีมื้อนึงอยู่ตกหมดมื้ออยู่ อ๋อมาจากทางมันมาจากสกลบ่เนี่ยน้ำมันบ่ เพราะว่าสกลตกแห้งเมื่อวานเมื่อก่อนนี่นะครับ นะครับ เอาน้ำมันไหลไปทางไหนนี่ ฮะ มันไหลขึ้นไปทางไหน
บ่มันไหลไปพี่อยู่ บ่
เอามันยู่ด้วยนี่แม่
อืม
น้ำยู่ขึ้นเลยเด้พอ
ปลาสิขึ้น ถ้าเบิ่งยามมื้อแลงเสียงมันสิร้อง
เอามัน น้ำมันขึ้นมันห้องบ่แม่ป่าห้อง
นั่นนั่น
อู้อู้โดดพี่น้องโดดเดี๋ยวจักตัว
สองตัวอ้วนๆ
อู้ตัวบักยังไงพี่น้องมึงตัวปลาอ้วนๆเลยครับ อู้ยพี่ครับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย เรียกว่าบาป เออ <laughs> สุดยอดครับผมนะครับ อ่ะนี่ครับกับการทำมาหากินครับยกย่อยกสะดุ้งครับน้ำแดงครับพี่น้องนะครับ ยกสะดุ้งยกยอนะครับน้ำแดงหัวแรกครับ อ่าพิกัดบ้านดงไร่ครับให้แม่ให้ไปเบิ้ลนั่งนะแม่ป้าดพี่น้องเอ้ย ยกไม้นะแม่ยกไม้เนี่ย ครับอีกจังหวัดเนี่ยเอ้ยเพิ่นครับพี่น้องนี่ครับผม ตึกได้เกือบประมาณสองชั่วโมงนะพี่น้องนะครับก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับสิบสิบโลครับสิบโลทำนี่นะครับ ครับ ข้าเจ้าถึกดีได้แม่นั่นก็ถึกดีนั่นมาแต่เช้านั่น ก็ถึก เนี่ยสองชั่วโมงก็ได้สิบโลอยู่ได้พี่น้องนะครับก็ถึกพอได้เก็บอยู่นะครับแต่ว่าปลางดกันเลยนะแม่เนาะ คุณครับ
อุ้ยเบิ่งตัวแม่
อุ้ยตัวปลาไหมครับนี่ตัวงามๆครับตัวยังไง
แปลปลาตะเพียนหมดเนาะ
อุ้ยตัวปลาขาวไหมพี่น้องเด้อ
ขาวปลาตะเพียนเลยดิ
อืมตัวอ่อนซ้อนตัวปลาครับพี่น้อง โอ้ย เอาครับผมก็ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมเอ่อกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องด้วยนะครับผมนะครับกด subscribe ครับผมนะครับ การทำมาหากินนะครับปลาน้ำแดงหัวแรกครับพี่น้องนะครับผมนะครับสำหรับผมบ่าวอาทิตย์ครับเอาลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับผมนะครับ หาที่ไปไทยผู้ไม่ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับกดติดตามนะครับเดี๋ยวมีเงี้ยวๆให้เบิ่งครับผมนะครับสำหรับการหาปลาน้ำแดงหัวแรกครับผมสำหรับที่นี่สวัสดีครับผม